หากได้ติดตามพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกจะเห็นว่ามีการแสดงโดรนแปรอักษร ขณะที่กีฬาต่างๆในการแข่งขันโอลิมปิกมีความน่าสนใจ แต่การแสดงโดรนก็ทำให้เกิดประสบการณ์ที่น่าจดจำ ผู้คนต่างพูดถึงตลอดนานนับเดือนหลังจากจบการแข่งขันไปแล้ว แล้วโดรนแปรอักษรสามารถทำได้อย่างไรสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Drone Story ที่ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับโดรนในมุมมองต่างๆมานำเสนอ ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ โดรนแปรอักษรเป็นโดรนที่ถูกโปรแกรมให้เคลื่อนไหวและแสดงแสง แอล อี ดี เป็นรูปแบบต่างๆบนท้องฟ้า บางแบบสามารถปล่อยควันในการแสดงได้ โดยกลุ่มของโดรนสามารถแสดงเป็นรูปทรงต่างๆไปเรื่อยๆตามที่ได้รับคำสั่งไว้ หากลองคิดว่าโดรนเป็นร้อยเป็นพันควบคุมโดยนักบินแต่ละลำ คงเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวและแทบที่จะเป็นไปไม่ได้ แต่โปรแกรมและ เอ ไอ ซึ่งทำงานร่วมกันกับโปรแกรมจำลองสามมิติทำให้โดรนแต่ละลำเคลื่อนที่ตามพิกัดที่ออกแบบไว้ โดรนแปรอักษรทำงานอย่างไร เมื่อมองดูโดรนแปรอักษรดูเหมือนว่าไม่น่าจะซับซ้อนมากนัก แต่เบื้องหลังมีสิ่งที่ต้องเตรียมหลายอย่าง ยิ่งจำนวนโดรนเยอะก็ยิ่งซับซ้อน ไปดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีโดรนแปรอักษรมีอะไรบ้าง การสร้างโดรน เรามักจะคุ้นเคยกับโดรนถ่ายภาพทั่วไปหรือโดรนแบบเฉพาะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดรนถ่ายภาพ โดรนสำรวจ โดรนการเกษตร หรือแม้กระทั่งโดรนส่งของ แต่โดรนแปรอักษรแตกต่างออกไป โดยโดรนแปรอักษรไม่ต้องมีกล้องถ่ายภาพ แต่จะถูกแทนที่ด้วยไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ จี พี เอส เซ็นเซอร์บางตัวและแบตเตอรี่ ด้วยเหตุผลหลักเพื่อต้องการให้มีไฟที่สว่างและแบตที่บินได้นาน บินได้คล่อง เพื่อแสดงตามรูปแบบต่างๆที่ต้องการ การวางแผนการบิน เป็นส่วนสำคัญมากสำหรับกระบวนการ เป็นตัวกำหนดให้โดรนเคลื่อนที่ตามแบบต่างๆ อาจใช้เวลานานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนในการเตรียม โดยใช้โปรแกรม ทรี ดี Animation หรือโปรแกรม สาม มิติ เช่นโปรแกรม Blender ในการออกแบบท่าทางเคลื่อนไหว เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีใหม่ จะไม่มีแบบเปรียบเทียบว่าแบบไหนดีหรือแบบไหนไม่ดี ขึ้นอยู่กับการเล่าเรื่องราวผ่านโดรนแบบใน Pixel Art หรือศิลปะแบบดิจิทัล ในการแสดงโดรนแบบอักษรต้องคำนึงว่าผู้ชมสามารถมองดูได้จากหลายทิศทาง การทดสอบหลังจากที่ได้กำหนดโปรแกรมการบินเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาการบินทดสอบ เพื่อให้แน่ใจว่าโดรนบินได้อย่างที่ออกแบบไว้ไม่ชนกันและรักษาระยะห่างที่พอดี การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหมาะสมท่าทางการแสดงที่ออกแบบไว้ แต่เราตัวโปรแกรมจะจำลองขนาดของโดรนและความเร็ว เพื่อปรับปรุงความแม่นยำก่อนการทดสอบบินจริง หาสถานที่ที่เหมาะสม หลังจากทดสอบโดรนก็ถึงเวลาที่ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมในการแสดง โดยคำนึงว่าบินแล้วไม่ไปชนกับสิ่งกีดขวาง ผู้ชมสามารถชมได้ง่าย ถ้าให้ดีควรเป็นที่ราบมีพื้นที่สำหรับปล่อยโดรน รวมถึงอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆ เช่น สถานีภาคพื้น จี พี เอส ตัวปล่อย ไวไฟ และคอมพิวเตอร์ในการควบคุม ตรวจสอบก่อนบิน ก่อนเริ่มแสดงโชว์ต้องแน่ใจว่าโดรนอยู่ในสถานะที่พร้อม ต้องแน่ใจว่าแบตเตอรี่ได้ชาร์จเต็มและสภาพอากาศเหมาะสำหรับการแสดงโดรน รวมถึงการขออนุญาตการบิน เริ่มต้นการแสดงโดรนแปรอักษร หลังจากที่ได้พื้นที่ที่เหมาะสม โปรแกรมจะคำนวณกำหนดเส้นทางโดรนของแต่ละตัว ทำให้โดรนไม่ไปชนกันในตำแหน่งเดียวกัน โดยมีระบบคำนึงถึงความปลอดภัย ทำให้ตลอดทั้งการแสดงมีประสิทธิภาพและปลอดภัย หากโดรนตัวใดตัวหนึ่งสูญเสียกำลังและตกลงสู่พื้นก็จะตกในขอบเขตที่กำหนดไม่ตกใส่ผู้ชม อีกทั้งผู้ควบคุมสามารถแยกควบคุมโดรนที่มีปัญหาให้ลงจอดได้ ถ้าหากคอมพิวเตอร์ที่ใช้ควบคุมโดรนเกิดมีปัญหาในการแสดง ก็ไม่ส่งผลใดๆ เพราะโดรนจะบินตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้และลงจอดด้วยตัวเอง จำนวนโดรนที่ใช้ในการแสดงสามารถใช้โดรนตั้งแต่ สิบ จนถึงกว่าพันลำ ขึ้นอยู่กับงบประมาณจำนวนผู้ชมและพื้นที่ในการแสดงและรูปแบบในการแสดง สำหรับการแสดงขนาดเล็กควรเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ลำ แต่สำหรับงานใหญ่ๆ เช่นงานเปิดตัวโอลิมปิก เปิดห้างสรรพสินค้า หรืองานที่มีผู้ชมเยอะๆ สามารถใช้โดรนมากไปจนถึง ห้าพัน ลำ ค่าใช้จ่ายสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจโดรนแปรอักษร มันยากที่จะประมาณตัวเลขค่าใช้จ่ายตรงๆ แต่อาจจะประมาณได้โดยดังนี้เป็นใบอนุญาตสำหรับโดรนและนักบินโดรน ต้นทุนสำหรับตัวโดรน อาจจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการบินตอนกลางคืนเหนือบริเวณที่พักหรือที่มีผู้คน ค่าโปรแกรมแอนิเมชันสามมิติ ค่าโปรแกรมควบคุมการบินโดรน ตัวอย่างการแสดงโดรนแปรอักษรที่ผ่านมา เช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พิธีเปิดโตเกียวโอลิมปิก โดย Intel Drone Light Show ใช้โดรนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ลำ ส่วนในไทยเช่นงานเปิดตัวห้างไอคอนสยาม ประเทศไทยเองก็มีบริการจัดแสดงโดรนแปรอักษรก็กำลังมาแรงไม่แพ้กัน และสกายเลอร์ก็เป็นอีกชื่อหนึ่ง เป็นที่รู้จักของคนในวงการโดรน จากการที่เป็นหนึ่งในบริษัทแนวหน้าของบริษัทเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ในไทย ที่มีความสามารถและความเชี่ยวชาญในการวางแผนและดำเนินการแสดงแสงสีสุดตระการตา โดยใช้ฝูงโดรนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการแสดงเพื่อความบันเทิงประเภทนี้ การแสดงเหล่านี้ใช้โดรนที่คิดค้นและพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นโดยฝีมือคนไทย นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญ ซึ่งนอกจากจะเป็นรายแรกในภูมิภาคอาเซียนที่ทำแบบนี้ได้แล้ว ยังเป็นอันดับเก้าของโลกด้วย ถือเป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทย ก่อนจากลาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และยินดีอย่างมากสำหรับทุกๆคอมเมนต์และคำแนะนำ